หนึ่งสี่เก้านะครับเป็นผู้ที่ลากขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งขึ้นศูนย์หกทำขบวน อะไรเนี่ยจังหวัด เราอยู่ที่สถานีจตุจักรนะฮะ ข้างบนนั้นเป็นรถสายสีแดงนะครับกำลังพุ่งตัวออกจากสถานี ข้างล่างนี่มีหัวรถจักรเปล่านะครับอาร์สตอม สี่สองศูนย์ห้า ที่เห็นจอดอยู่เป็นรถจาก คิว เอส วาย นะครับน่าจะทำขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ จอดรอขึ้นไปเทียบชานชาลาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ รถก็จะมาจอดตรงนี้แหละครับ จอดช่วงกมสิบเอ็ดนะฮะจอดเสร็จแล้วก็จะถูกลากขึ้นไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อีกทีหนึ่งลากขึ้นแล้วก็ออก เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างแล้วกันนิดนึง นี่ครับเราอยู่ด้านล่างบริเวณกมสิบเอ็ดนะครับ ที่เป็นป้ายหยุดรถกมสิบเอ็ดเก่า ตอนนี้เขาปิดรั้วไว้หมดแล้วนะฮะคนไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แต่รถก็ยังจอดตรงนี้แหละครับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หก เออนี่ฮะจอดหัวอยู่ ก็อยู่ทางหัวนั่นแหละนะไม่ได้อยู่ทางไหนหรอก เดี๋ยวก็จะมีท้ายขบวนนะครับก็จะมีรถสับเปลี่ยนนั้นขึ้นไป พ่วงขบวนแล้วก็ลากขึ้นไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เสร็จแล้วเขาก็ออก ถอดหัวออกแล้วก็ลงมาใหม่ส่วนคันนี้ก็จะเดินหน้าไปนะเป็นหัวอ่านี่ครับลากขึ้นไปแล้ว เพิ่งจะเที่ยงครึ่งนะฮะ รถออก สิบสามนาฬิกาสิบหรือสิบห้านาทีนี่แหละผมจำไม่ได้ ตอนนี้รถกำลังถูกลากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ลากขึ้นแล้วกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่าผมจะขับลอดอุโมงค์ไปดูนะฮะ ผมขับรถมาดักทันนะที่ปากอุโมงค์ นี่ครับ ได้อัลสตอม สี่หนึ่งสี่เก้านะครับเป็นผู้ที่ลากขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งขึ้น สู่สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์ จุดนี้แหละครับที่ลากขึ้น เมื่อขึ้นไปข้างบนเขาก็จะถอดหัวแล้วก็วิ่งออกไป ช่วงด้านหลังของสถานีนะฮะเป็นช่วงส่วนต่อขยายที่ รอการก่อสร้างต่อเติมให้เสร็จ หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลกนะฮะยาวเลย กี่ตู้เนี่ยไม่ได้นับเลย เมื่อวานหนึ่งเจ็ดสองพ่วงมาสิบแปดตู้นะครับยาวมาก ดู คิว เอส วาย ครับ มาแล้ว ห้าสองศูนย์หกทำขบวน ขึ้นสู่สถานีกลางครับลากไปอย่างนี้ แล้วก็ถอดตัวเองถอดออกนะอัลสตอมสี่หนึ่งสี่เก้า เออมีรถ จี อี เอ เข้ามาหนึ่งคันครับ มีคนถามอยู่บ่อยๆนะเรื่อยๆว่าขึ้นยังไงตรงไหน ตรงไหนนะบางคนก็เพิ่งมาดูคลิปนี้บางคนก็จะเพิ่งมาเห็นคลิปนั้น ถาม ผมก็พยายามทำให้ดูนะฮะ คือถ้าถามอีกผมก็มาทำให้ดูอีกนั่นแหละ <laughs> ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร จี อี เอ สี่ห้าสองเจ็ดครับ อุ้ยมีขบวน โอ้เราไม่ได้ดูเลยไม่รู้ว่าเขาจะมานะเราไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายขบวนนี้ แล้วนี่ขบวนอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย สายใต้นะครับ สามแปด ขบวนสามแปดและสี่ห้านะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพแล้วก็ประดังเบซา กรุงเทพอภิวัตร โอ้โหมีรถลงด้วยครับโอ้โห ขบวนสิบนะครับลงมาพอดี ไม่ได้ทั้งไปและกลับนะครับนี่เขาลากลงมาอย่างนี้เลยครับวิ่งสวนกันอย่างนี้เลยโอ้โอ้โอ้ย อะไรเนี่ยจังหวะนี้มันสวยเหลือเกินครับ นี่ โอ้ลงมาช้าๆเลยน่าจะลงเร็วกว่านี้หน่อย นี่ครับขบวนสิบที่ตอนเข้ามา เข้าข้างบนครับตอนลงก็ถูกลากลงอย่างนี้ หัวก็อยู่ทางหัวหางก็อยู่ทางหางกันแล้ว น่าจะลงมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะฮะ ลงมาตอนที่หัวรถจาก คิว เอส วาย อยู่ใกล้ๆกันพอดีมันจะแบบโอ้โหทั้งบนทั้งล่างมันจะดูสวยดู อะไรก็ไม่รู้แหละให้มันดูดีไปก่อน อาสตอมที่วิ่งมองล้อใต้ท้องล้อใต้ล้อรถไปนะ สี่สองศูนย์ห้านะครับ นี่ไปแล้ว รถจาก คิว เอส วาย ทำขบวนสิบมานะฮะนี่ถูกลากลงแบบนี้เลยครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้ก็รายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ